นี่นะครับ โอ่งแดงไซส์สี่สิบเซนนะครับ ที่ร้านจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีฝาเป็นหม้อหม้อดินนะครับ แล้วก็มีเป็นพวกโอ่ง อันนี้เป็นโอ่งสหมิตรนะครับ แล้วก็มีอ่างนะครับ ไซส์อยู่ที่กว้างสูง พอๆกันนะครับ บวกลบไม่เท่าไหร่ อยู่ที่ไซส์สี่สิบเซนนะครับ ปากกว้างก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับ อันนี้เป็นโอ่งลายนะครับ ขึ้นลาย อันนี้ก็เป็นลายเกี้ยงนะครับ เป็นโอ่งดินแดง ใบด้านหลังนี่จะปากใหญ่หน่อยนะครับ มันขนาดก็ ไล่เลี่ยกันนะครับ นี่จะเป็นลักษณะอ่างไซส์สี่สิบเซนนะครับ นี่เป็นอ่างเล็กนะครับ เป็นเป็นถ้วยดินเผา นี่เป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กอยู่ที่ประมาณไซส์เล็กสิบนิ้ว นี้เป็นงานงมงมขึ้นมาจากแม่น้ำครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ชอบใบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโอ่ง ดินแดงอยุธยานะครับ เป็นไซส์เล็ก อยู่ที่ประมาณยี่สิบสองคูณยี่สิบสองเซนนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นโอ่งงมขึ้นมาได้จากแม่น้ำนะครับ ใบไม่ใหญ่มากนะครับ พื้นผิวโดยรอบนะครับ ก็จะมี สภาพตามที่เห็นเลยนะครับ ถ้าขัดมามันก็จะขึ้นสีของดิน ด้านในนะครับ นี้ เป็นดินติดมาด้วยนะครับ ดินแม่น้ำติดมา มันก็จะเป็นสภาพเก่าหน่อยนะครับ อย่างใบนี้สมบูรณ์นะครับ ปากกว้างอยู่ที่ สิบสองเซน สำหรับสะสมนะครับ ใช้งานได้ครับใบนี้